นาคจำพรรษาปี 2553 หลวงพ่อนัด ให้นาค ทุกนาคเข้ามาวันที่ 10 หรือ 11 กรกฎาคม 53 แต่วันบวชจริงๆก็คงจะเป็นวันที่ 17 วันที่ 17 กรกฎาคม 53 เป็นวันบวชแต่วันรับนาคนะคือวันที่ 10 11 คือรับก่อนบวช1 อาทิตย์ ถ้าหากว่า รับ ระยะกระชั้นชิดเกินไปก็ทำให้นาคที่เขามาบวชนั้น หนักใจ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงให้รับไว้แต่เนิ่นๆสักหน่อยเพื่อจะได้ฝึกซ้อม ให้เข้ากันให้ทำนองเข้ากันให้ จำอักขระให้แม่น เพราะว่าการบวชเราก็ต้องเตรียมพร้อมพอสมควร ไม่ใช่ว่าเขามาบวชแล้วก็ บวชแบบ ความ ท่องจำอะไรก็ไม่ได้อุปัชฌาย์ว่ายังไงก็ว่าตามไปอุปัชฌาย์ อย่างนั้นใช้ไม่ได้หลวงพ่อไม่เอา ถ้าจะบวชก็ต้องเป็นจิตจลักษณะ ใช้แค่ว่าให้ท่องสาธยายให้ได้ ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้คือความเป็นมาของ พระพุทธศาสนา ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ คือพระสมัยก่อนนู้นน่ะ พอเห็นคน ที่รู้จักมักคุ้นตามถนนหนทาง พอมีผ้ามาแล้วเอาบวชบวชบวช ผมท่องอะไรไม่ได้ครับผมขอคำบวชไม่ได้ครับเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวว่าตาม จากนั้นก็บวชให้ พอบวชให้มาแล้วก็ปล่อยปละละเลยทีนี้ ไม่ได้สนใจที่อาจารย์ที่บวชให้ ผลที่สุดที่พระใหม่ก็บวชเข้ามาก็ไม่รู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีของพระทีนี้ ก็เลยเดินโตโตเตเตเพราะขาดความรับผิดชอบ และก็ศรัทธาก็ไม่อยากจะบวชอีกต่างหาก เพราะว่าที่บวชขึ้นมานี่ก็เพราะว่า ครูบาอาจารย์แนะนำหรือว่าบังคับให้บวช ผลที่สุดก็เลยพอบวชเข้ามาแล้วก็ไม่อยู่ในกรอบของหลักพระธรรมวินัย ในยุคสมัยนั้นพระพุทธศาสนาก็เลอะเลือนที องค์หนึ่งไปอย่างหนึ่งองค์หนึ่งไปอย่างหนึ่ง ชาวบ้านเขาอุบาสกอุบาสิกา ภิกษุผู้ท่านผู้เคร่งในวินัยเคร่งในศีลแต่เอาทำไมพระยุคสมัยนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ พอสืบสอบเข้าไปแล้วเขาบวชไม่ใช่บวชด้วยศรัทธา เพียงแต่ว่าพระบังคับให้บวช พอบวชเข้ามาแล้วก็ไม่อยู่ในหลักพระธรรมวินัย เวลาเห็นชาวบ้านเขาทานอาหารตัวเองไม่มีอาหารฉันก็ชูบาตรเข้าไปใน สำรับกับข้าวของเขา คล้ายๆว่าไม่มีมารยาทเหมือนกันแต่ พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติวินัยขึ้นมานั่นแหละอันนี้คือพระพุทธเจ้าต้องมีเหตุซะก่อนจึงบัญญัติวินัย ภิกษุใดก็ตามที่จะนำกุลบุตรมาบวช ต้อง ให้กล่าวคำขอบวชซะก่อนคือเขาอยากจะบวชซะก่อนจึงให้บวช ไม่ใช่ว่าบังคับให้เขาบวชนะ เพราะนั้นจึงมีหลักพระธรรมวินัยจากนั้นก็เมื่อบวชเข้ามาแล้ว ต้องอยู่กับครูบาอาจารย์อย่างน้อย5 ปี เพื่อเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของครูบาอาจารย์ซะก่อน จึงค่อยปล่อยออกไป ถ้าหากว่าบวชเข้ามาแล้วไม่ได้เรียนรู้ หลักพระธรรมวินัย ก็ทำให้ ออกไปแล้วก็ไม่รู้จักการปฏิบัติตน ก็ทำให้ พุทธบริษัทสี่ตำหนิติเตียนแล้วก็ทำให้ศาสนา พระพุทธองค์มัวหมองไปด้วย เพราะว่าการกระทำของพระไม่อยู่ในกรอบหลักพระธรรมวินัย เพราะนั้นพวกเราเกิดมาสุดท้ายภายหลังอย่างวัดของเราเนี่ย เราก็ต้องยึดตามแนวแถวที่ท่านวางไว้แล้ว พอผู้ที่จะเข้ามาบวชก็ต้องสาธยายหรือว่าขอบวชซะก่อน ให้ถูกต้องตามอักขระ เว้นเสียแต่ผิดนิดนิดหน่อยๆก็ไม่เป็นไร แต่ว่าผิดไม่ท่องทั้งดุ้นเลยมาว่าตามเอาเลยอันนั้นไม่ได้หลวงพ่อจะไม่ให้บวชเลยเหมือนกันเถอะ เพราะนั้นขอให้นาคทุกนาคที่เขามาเตรียมการในการบวช ในคราวนี้ก็ให้ตั้งอกตั้งใจแต่ว่านาคปีนี้หลวงพ่อว่า ไม่ คงจะ 7-8 รูปหรือหน้าไม่น่าจะถึง10หรือยังไงก็ไม่รู้ละนี่แหละ วันพรุ่งนี้จะรู้ได้พอหลวงพ่อเองก็ พอผู้ที่แสดงความจำนงว่าอยากจะบวช ก็มาพูดกับหลวงพ่อหลวงพ่อมีแต่ว่าเออ หลวงพ่อก็ไม่ได้จดชื่อจดเสียงเอาไว้เพราะเหตุไรเพราะว่าหลวงพ่อเคย จดชื่อเอาไว้ พอวันจะบวชจริงๆก็ ไม่ได้บวชก็มีเพราะเหตุไรเพราะว่าผมติดธุระครับหลวงพ่อ พ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยบ้าง การลาการงานไม่ได้บ้างฮะ จากนั้นมาหลวงพ่อก็เลยไม่เคยจด ผู้ที่จะเข้ามาบวช วันนี้ วันนัดกันไม่พบแล้วแปลว่าคนนั้นไม่ได้บวช ถ้าวันนัดกันแล้วผู้ที่เข้ามาอันนั้นแหละคือวันนั้นผู้นั้นได้บวชนะ เพราะนั้น วันนี้ละเป็นวันสุดท้ายที่เปิดรับสมัครผู้ที่จะเข้ามาบวชนะ แต่บางคนก็เข้ามาบอกว่าผมลางานยังไม่ได้ครับหลวงพ่อ แต่ว่าผมจะขอไปเคลียร์งานซะก่อนแต่ผมจะกลับเข้ามาอีก หลวงพ่อจะรับได้ไหม ต้องดูซะก่อนนะ ถ้าเข้ามาแล้วก็ ต้องท่องนาคให้ได้ แล้วอาจจะบวชอีกวันที่25สักรอบหนึ่งก็ได้ถ้าว่าตั้งใจจริง ถ้ามีความตั้งใจจริง หลวงพ่อก็คงจะให้บวชอีกสักครั้งหนึ่ง ในวันนั้น แต่ว่าจะบวช กระจิบกระจ้อยนั้นไม่ได้เพราะอุปัชฌาย์ไม่ใช่อยู่ที่วัดของเรา อุปัชฌาย์ของท่านก็ติดธุระเหมือนกัน เพราะนั้นเราจะต้องนิมนต์มาเป็นจิตจลักษณะ ครูบาอาจารย์ที่เป็นอาจารย์สวดก็คงจะมาพร้อมกัน แต่ทีนี้วิธีการบวชเนี่ยอย่างหน้าของเราที่มาพร้อมกันน่ะ วันที่17วันที่17กรกฎาคมเนี่ย เป็นวันเสาร์ตรงกับวันเสาร์เพราะวันอาทิตย์หลวงพ่อจะได้ไป งานฉลอง ศาลาของท่าน หน่อยบ้านห้วยซวก ท่านมอบศาลามอบพระประธาน หลวงพ่อคงได้ออกไปแต่เช้าวันที่18เพราะนั้นหลวงพ่อจึงทำ บวชวันที่17ซะตรงกับวันเสาร์ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาก็คงจะมาได้ลาวันศุกร์สักวันหนึ่ง หรือว่ามาตอนเย็นวันศุกร์ก็ยังได้ ทีนี้ก็มา หรือว่าจะผู้อยู่ใกล้ก็มาวันเสาร์เลยก็ได้เป็นวันหยุดอยู่แล้วนะ หลวงพ่อก็ให้บวชวันที่17นะบอกประกาศทั่วหน้ากันและก็พร้อมกัน วันศุกร์ ถ้าหากว่ามีญาติพี่น้องมานอนวัดก็คงจะปลงผมนาคตั้งแต่วันศุกร์ ถ้าว่าญาติพี่น้องมายังไม่พร้อมอยากจะมาปลงผมให้นาค ตัดผมให้นาค อาจจะปลงตอนเช้าก็ได้ อันนี้หลวงพ่อก็เคยปฏิบัติมาอย่างนั้นนะให้พระในวัดของหลวงพ่อปฏิบัติอย่างนั้น ถ้าว่า ไม่พร้อมกับตอนเช้าของวันที่17ค่อยปลงผมแล้วก็ค่อยมากรอกใบสมัครนะสมัครบวชนะมีใบสมัครด้วยนะทุกวันนี้ พอสมัครบวชก็มีพยาน ผู้รับประกันอีกต่างหากผู้ประกัน ว่านาคคนนี้ รับรอง ว่าไม่มี คดีอธิกรณ์ความ ไม่มีหนี้สินถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย กรอกข้อความแล้วก็เป็นพยาน อันนี้ก็คือ วันที่17นะจากนั้นก็คงขึ้นมาบวชพร้อมกันแต่หลวงพ่อ2 ปีที่ผ่านมาหลวงพ่อก็บวชกับคุณหลวงเนี่ยแหละคุณหลวงที่เป็นลูกศิษย์องค์หลวงตาท่านจัดโครงการบวชเพื่อ บูชาพระคุณหลวงตา แต่ปีนี้ถึงจะไม่ บอกในนามของพระคุณหลวงตาหลวงพ่อก็จะบอกนาคทุกคนเหมือนกัน พวกเราบวชเข้ามาในครั้งนี้ เพื่อบูชาพระคุณหลวงตาเนอะ ให้หลวงตาเป็นร่มโพร่มไทรของพวกเรา ยาวนานจากนั้นพวกเราก็จะได้ ตั้ง จิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าตามธรรมคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พวกเรา บวชเข้ามานี่มีความหมายเพื่อบูชาพระคุณองค์หลวงตา แต่บูชาพระคุณพระพุทธเจ้าหรือบูชาพระคุณของบุพพาจารย์ นั้นก็ได้ทั้งหมดแต่ว่า เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเรา บูชาบุรพาจารย์บุพพาจารย์คืออาจารย์ที่สอนแนะนำสั่งสอนพวกเรา ปีนี้ก็คงจะ ทำอย่างนั้นอีกเหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็พร้อมกันก็ขอให้ผู้ที่เขามาบวชก็ตั้งอกตั้งใจละปีนี้ เพราะชีวิตทั้งชีวิตของเราเราก็ตั้งท่าตั้งทางตั้งอกตั้งใจมาหลายปี อยากจะบวชแต่บัดนี้ก็ได้เข้ามาบวชสมใจที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ แล้วก็พร้อมกันก็ให้ เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็ให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักพระธรรมวินัย และจากนี้สำหรับญาติโยมวันนี้เป็นวันพระ เป็นวันพระแรม15 ค่ำเดือน8 8แรกนั่นน่ะ8แรก8ที่2กำลังจะเพ็ญนี่แหละ8ที่2 8เพ็ญแปลว่าเข้าพรรษาเดือน8เพ็ญเพ็ญ2เหมือนกัน ปีนี้มัน8 2หนนะ อันนี้แปลว่าดับ8แรกว่างั้นเถอะ เพราะนั้นเป็นวันพระใหญ่วันนี้ และอีก15วันจากนี้ไปก็เป็นวันเข้าพรรษา เพราะนั้นขอให้คณะสัตยาญาติโยมทุกหมู่เหล่านะที่มานั่ง อยู่ที่ศาลาหลวงพ่อแห่งนี้ ควรจะวางแผน ตัวเองเอาไว้เหมือนกันนะวางแผนชีวิตของตนเองเอาไว้เหมือนกัน3 เดือนข้างหน้าเนี่ย เราจะทำ อะไรที่เป็นจิตจลักษณะ ทำอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศล ทำอะไรที่เป็น เครื่องอยู่ทางด้านจิตใจของเรา อันนี้ก็อยากจะให้พวกเรา ทุกๆท่านศรัทธาญาติโยมทุกคน ช่วยกัน คิดว่างั้นเถอะ คือ พวกเรา จะทำอะไรในพรรษานี้ จะใส่บาตรทุกวัน จะไหว้พระทุกวัน จะรักษาศีลอุโบสถ จะรักษาศีลห้าตลอดไตรมาส3 เดือน หรือจะไหว้พระทุกวัน หรือวันเสาร์วันอาทิตย์ จะไปกราบพ่อกราบแม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ไม่วันเสาร์ก็ต้องวันอาทิตย์ วันเสาร์ไปกราบทั้งพ่อตาแม่ยายวันอาทิตย์ก็ไปกราบพ่อแม่ของตนเองพาลูกไปกราบ ไปคารวะพ่อแม่ หรือ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งไปทางหนึ่งอาทิตย์หนึ่งไปทางหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็ควรจะคิดไว้ในใจอีกเหมือนกันนะคือให้มันเป็นสัจจะ ให้มีความให้เป็นสัจจะคือความจริงจังและจริงใจในใจของพวกเราแต่ถ้าว่าพวกเราทำอะไรผ่านไปผ่านไปผ่านไป มันก็ ผ่านไปอย่างนั้นแหละ ไม่เป็น สัตว์เป็นจริงแต่ถ้าพวกเราตั้งใจจริงอย่างนั้นหลวงพ่อว่า เมื่อเราทำผ่านไปแล้วก็จะ มีความสุขในจิตใจ เนี่ยอย่างวันพระข้าพเจ้าจะมา ทุกวันพระ หรือว่าทุกวันอาทิตย์ ที่มาวัดวาศาสนามากราบมาไหว้ครูบาอาจารย์ มากราบพระพุทธปฏิมามาใส่บาตรแล้วก็มารักษาศีล อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลแต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะ เวลาจะใส่บาตรทุกวันเนี่ยเราก็ตื่นสายเนี่ย พระก็ไม่ค่อยจะมีอีกต่างหากเราจะทำยังไง ถ้าว่าพวกเรา มีความขยันมีความตั้งใจ สมมติว่าเราจะใส่บาตรหลวงตาอย่างนี้นะ หรือใส่บาตรหลวงปู่วัดโพอย่างนี้พระผู้เฒ่าเนี่ย เราก็ วันนี้เราจะใส่อะไร ใส่กล้วยหอม ใบหนึ่งใส่กล้วยหอมลูกหนึ่ง เราก็รู้อยู่แล้วราคาเท่าไหร่ เราก็ใส่หยอดกระปุกลงไป เราจะใส่นมกล่องหนึ่งเราก็หยอดกระปุกลงไป เป็นการทำบุญทุกวันอาทิตย์ หรือว่าทุกวันเสาร์หรือว่าทุกวันพระ จากนั้นก็เรานำปัจจัยไปถวายท่านอันนี้เป็นค่าอาหารถวายภัตตาหารพระสงฆ์ ถวายภัตตาหารหลวงตาเนี่ย อันล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นแหละถ้าว่าพวกเราใส่ใจนะถ้าว่าพวกเราไม่ใส่ใจก็อย่างว่านะผ่านไปผ่านไปแต่ตามที่จริงไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เราเกิดมาทั้งทีชีวิตได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วอย่าให้เสียทีอย่าให้เสียทีที่ได้เกิดมาพบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้เนี่ยไม่ใช่ของ เกิดขึ้นมาได้ง่ายๆเมื่อ พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้ว พวกเราได้เกิดมาพระพุทธศาสนาก็ไม่ใช่ของหา ได้ง่ายอีก ในเมื่อพบพระพุทธศาสนาแล้วพวกเราจะสนใจใส่ใจศึกษาในหลักของพระพุทธศาสนาก็หาได้ยากอีกเหมือนกัน เพราะนั้นให้พวกเราคิดดู พระพุทธศาสนามีอยู่ในโลกแต่เราไปเกิดซะ ประเทศอื่นที่เขาไม่นับถือแปลว่าชาติ นั้นก็ไม่ได้พบพระพุทธศาสนา แต่ถ้าว่าเรามาเกิดในเมืองไทยก็จริงอยู่แต่เราไม่เชื่อบาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์ตายแล้วสูญ ไม่เชื่อ อันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์อีกเหมือนกันถึงจะมา อยู่ใกล้พระพุทธศาสนาแต่เราไม่ได้ศึกษา ในธรรมคำสอนของพุทธะ อันนี้เราก็ไม่เลื่อมใสไม่นับถือไม่ได้เลื่อมใส เพราะนั้นขอให้ พวกเราท่านทั้งหลายที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้วในคราวนี้อย่าได้เสียท่าเสียที รักษาศีลภาวนาตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ยท่าน เน้นหนักเรื่องของใจเป็นสำคัญ แต่รูปร่างกลางตัวเป็นมาอย่างไงก็เป็นไปอย่างนั้นตกแต่งได้นิดหน่อย แต่จิตใจเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าแต่งได้ตกแต่งได้ ให้เป็นคนโง่ก็ได้ให้เป็นคนฉลาดก็ได้ ให้เป็นพาลชนก็ได้ให้เป็นนักเลงก็ได้ ให้เป็นใจโหดเหี้ยมก็ได้ ให้เป็นผู้มีเมตตาก็ได้ สอนได้ ต้องเอาหลักเหตุผลเข้าไปสอนต้องตีกรอบให้จิตใจเข้าศึกษา ถ้าพวกเราได้ศึกษาธรรมะแล้ว จิตใจของเราเป็นธรรมะในจิตในใจแล้ว นั่นแหละท่าน ใจของเราเป็นธรรมะ การพูดออกไป ก็เป็นธรรมะ เป็นเรื่องที่เป็นศีลเป็นธรรมการกระทำออกไปก็ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นเป็นศีลเป็นธรรม เพราะเหตุใดเพราะใจที่เป็นหัวหน้าเนี่ย เป็นผู้มีศีลธรรม แต่ถ้าว่าใจของเราเป็น นักเลงหัวไม้ในจิตในใจ พอพูดออกไปก็ วาจาออกไปคำพูดออกไปก็มีแต่หมัดมีแต่มวยฮะ แล้วก็การแสดงออกไปทาง กายก็ มีแต่ ทารุณโหดเหี้ยม เพราะอะไรเพราะใจของเรา ฝึกฝนไปทางนั้น เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านว่า ต้องฝึกฝนใจ เราตถาคต ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ธรรมไม่ใช่ตรัสรู้อย่างอื่นใจของพระองค์รู้แจ้งเห็นจริงใจของพระองค์ได้เป็นพุทธะ ใจของพระองค์ได้เป็นพระพุทธเจ้า ท่านได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ได้เป็น ตรัสรู้ธรรมแล้วนำธรรมคำสั่งสอนมาประกาศมาเผยแผ่ ให้แก่สาวกะคือสาวก ให้ศึกษาอีกทีนี้ท่านก็อบรมทางด้านจิตใจอีก เพราะนั้นธรรมใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากใจทั้งหมด เพราะนั้นหัวหน้าเนี่ยควรจะได้รับการอบรม หัวหน้าคือใจเนี่ยควร สมควรจะต้องได้รับการอบรม อบรมธรรมะคืออบรมใจคืออะไรคือธรรมะนะ อบรมยังไงธรรมะ ศีลสมาธิปัญญา สำหรับพระนะแต่สำหรับญาติโยมท่านบอกว่าทานศีลภาวนา ทำไมญาติโยมจะว่าให้มีทานเพราะว่าญาติโยมทำมาหาเลี้ยงชีพทำมาค้าขายทำการทำงานเสาะแสวงหาทรัพย์ อันนี้ต้องมีทานะคือทานถ้าคนที่ไม่ ทำบุญทำทานไม่มีการเสียสละให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้วงศาคณาญาติให้ญาติมิตรสหายให้ประเทศชาติบ้านเมืองไม่ยอมเสียภาษีอะไรเลยเนี่ยเกิดมาต่างคนต่างขี้ตนีถี่เหนียวไปหมด โลกทั้งโลกก็ เหือดแห้งหมดว่างั้นเนี่ยไม่มีน้ำใจไม่มีเมตตาต่อกัน เพราะนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้ฐานะคือมีการทำบุญทำทานเนอะสำหรับฆราวาส ต้องรู้จักแบ่งให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้อง เมื่อเราได้มาโดยเป็นธรรม แต่ไม่ใช่ว่าให้ทั้งหมดแต่ไม่ใช่เก็บทั้งหมด แบ่งอยู่แบ่งกินแบ่งใช้ให้เสดือเผื่อแผ่ ผู้ที่อยู่ใกล้ ความร่มเย็นเป็นสุขก็จะเกิดขึ้นแต่ถ้าหากว่าเรา ไม่มีน้ำใจไม่มีการเสดือเผื่อแผ่เลย พี่น้องเพื่อนฝูงก็เข้าเราไม่ได้เข้ากันไม่ติดว่างั้นอ่ะพระพุทธองค์ท่านมาอย่างนั้นเพราะนั้นท่านจึงสอนให้ทานฐานะคือการให้ทานสำหรับฆราวาสจากนั้นก็ศีล คนเราต้องมีกฎมีกติกากันอยู่ด้วยกันถ้าไม่มีกฎไม่มีกติกาแล้ว ใครมีอำนาจใหญ่มีพรรคพวกมาก ก็จะเบียดเบียนพวกพรรคพวกน้อยผู้มีอำนาจน้อยก็ทำให้ มนุษย์ทั้งอยู่ด้วยกันด้วยความ คับแค้น ด้วยความทุกข์ใจผลที่สุดก็เกิดฆ่าฟันรันแทงกันขึ้นมาได้ง่ายๆมนุษย์เนี่ยไม่เอาไม่ได้ทางหนึ่งมันก็เอาทางหนึ่งไม่ได้ทางแจ้งมันก็ต้องเอาทางลับว่างั้นแหละเพราะนั้นการอยู่ด้วยกันจึงให้มีกฎกติกาคือกฎศีล อย่าฆ่ากันเนอะอย่าขโมยกันเนอะ อย่าประพฤติผิดลาภสามีภรรยาคนอื่นเขาเนอะอย่าโกหกเนอะอย่ากินเหล้าเนอะ อย่าไปดื่มสุราเนอะ นี่แหละ ถ้าดื่มสุราเข้าไปแล้วมันขาดสติทำความชั่วเสียหายได้ง่ายนะ นี่แหละศีลของพระพุทธเจ้าคือกฎกติกาการอยู่ด้วยกันของมนุษยชาตินะจากนั้นท่านสอนทางด้านจิตใจอีกทีนึง จิตใจของเราอบรมได้นะจะให้คนจะเป็น ให้เป็นคนโง่ก็ได้ให้เป็นคนฉลาดก็ได้ให้เป็นนักปราชญ์ก็ได้ให้เป็นคนพาลก็ได้ สอนได้ฝึกได้ใจ พระพุทธองค์ก็สอนวิธีการฝึกใจเราไปฝึกที่ วันเดือนหกเพ็ญที่โคนต้นโพนั่นวันนั้นเราฝึกสำเร็จ จิตใจของเราพระพุทธองค์ก็บอกนะวิธีการฝึกท่านว่าให้นั่งสมาธิ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ทำกายให้ตรง ดำรงสติเฉพาะหน้ากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้ารู้หายใจเข้าหายใจออกรู้หายใจออกมีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าหายใจออกไม่คิดถึงอดีตไม่คิดต้องคิดถึงอนาคตนะ ให้จิตใจอยู่ในปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้อยู่ที่ปลายจมูกนะนี่แหละคือวิธีฝึกหัดใจนะ ในเมื่อจิตใจของเราเข้าสู่ความสงบจิตใจเป็นหนึ่งแล้ว เราจะมองเห็นสิ่งดีสิ่งชั่วสิ่งควรไม่ควรใช่ไหม เราจะมองเห็นได้เพราะจิตใจของเรา อ่อนน้อมแล้วจิตใจของเราอยู่กับตัวแล้วจิตใจของเรามีสติสัมปชัญญะควบคุม แต่ถ้าว่าใจของเราปล่อยใจระเหยลอยลมไปเรื่อยบางทีก็เป็นนักเลงหัวไม้ มันชอบทางไหน กิเลสของมนุษย์เนี่ยมันต้องชอบทางต่ำเหมือนกันนะทางไหนเป็นทางต่ำมันชอบทางนั้น เที่ยวสัมมาเลเทเมาไปเรื่อยฆ่า คดโกงไปเรื่อยเอารัดเอาเปรียบคนอื่นไปเรื่อย มนุษย์จิตใจของปุถุชนต้องเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเมื่อมีธรรมเข้าสู่จิตใจแล้ว การกระทำอย่างนั้นมันถูกไหม การกระทำอย่างนั้นมันถูกไหม ถ้าเขามากระทำให้แก่เราเราพอใจไหม ถ้าเราไปทำให้แก่เขาน่ะ เราไม่รู้ว่าเขาคิดเรื่องอะไรเขาก็คง ไม่พอใจ ถ้าเขามาทำให้แก่เราเราก็ไม่พอใจแน่อย่างที่เราไปทำให้แก่เขานี้นะ นี่แหละ อันนี้ก็คือถ้าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองเราจะระลึกได้เราจะมองเห็นได้ความดีความชั่วอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นขอให้ฝากไว้กับพวกคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะในพรรษานี้อย่างที่หลวงพ่อได้พูดนั่นนะ ในพรรษานี้เราควรจะยึดอะไร ควรจะยึด การทำบุญทำทานแล้วก็ รักษาศีล อบายมุขข้าพเจ้าจะงดบุหรี่ ข้าพเจ้าจะงดเหล้าในพรรษานี้ แต่ข้อสำคัญเวลางดเหล้าพอออกพรรษาแล้วกอก เบิกถอยหลังอีกเลยอันนั้นก็ไม่ดีเหมือนกันนะ หลวงพ่อเคยเห็นนะพอออกพรรษาแล้วโอ้หัวลาน้ำเลยงั้นเบิกถอยหลัง เราว่าสิ่งนี้มันชั่วอยู่แล้วนะ ออกพรรษาแล้วก็ต้องพยายามห่าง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  หยุดไปได้เลยอันนั้นมันจึงจะถูกต้อง พอเราดื่มเข้าไปเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องกับเราที่อยู่ใกล้ชิดเราเป็นไง สามีภรรยาลูกหลานญาติพี่น้องเห็นเราดื่มสุราเข้าไปแล้ว ใหม่ๆก็พอดูได้นะต่อไปมันดูไม่ได้นะ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ให้พวกเรามองตนเองนะดูตนเองนะ ว่าการกระทำอย่างนี้เป็นยังไงแล้วก็มองคนอื่นอีกทีถ้ามองคนอื่นเขากินเหล้าแล้วเขาเป็นยังไง แล้วไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่ใจของเราไม่ได้เพราะงั้นอ่ะ เพราะนั้นขอให้คณะสัตยาญาติโยม ทุกหลานทุกคนนะในพรรษานี้ควรจะยึดอะไรเป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจของพวกเรา ตายแล้วไม่สูญนะตายแล้วเกิดอีกนะ บาปบุญคุณโทษมีจริงนรกสวรรค์มีจริง พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ธรรมท่านรู้ ว่าตาย แล้วอันไหนตายร่างกายนี่ตายแน่นอนเหมือนกันนะธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเนี่ยทำไมจึงว่าธาตุสี่ร่างกายของเรานี่ ธาตุสี่ก็คือ ธาตุดินก็คือกระดูกเพราะงั้นน่ะ ธาตุน้ำก็คือ น้ำปัสสาวะน้ำเลือดเนี่ยธาตุน้ำธาตุลมลมหายใจเข้าออกธาตุไฟก็คือ ร่างกายอบอุ่นเผาอาหารให้ย่อยอันนี้แหละคือธาตุไฟ ของมนุษย์เหมือนกันเพราะนั้นพระพุทธเจ้าว่าร่างกายของมนุษย์เป็นอยู่ด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟประชุมกันอยู่แต่อีกสักวันหนึ่งมันแตกนะทั้งวัน ดินเข้าสู่ดินน้ำลงไปสู่น้ำไฟไปสู่ไฟลมไปสู่ลม มันจะไม่ถาวรนะ ไม่ถึง100 ปีนะ เพราะนั้นให้พวกเราเตรียมตัวเอาไว้ ร่างกายของเราเนี่ยจะต้องแตก สรุปแล้วก็คือทำความเข้าใจกับใจตัวเองเหมือนกันทำความเข้าใจกับใจตัวเองตัวนึกคิดนึกคิดนี่นะตัวนี้แหละ ให้คิดเอาไว้ ว่าร่างกายของเราเนี่ย ไม่จีรังถาวรนะอีกสักวันหนึ่งนะไม่รู้ว่าวันไหนละ ไม่มีใครที่อยู่ชั่วฟ้าดินสลายได้เพราะนั้นขอให้พวกใจอย่าหลงนะ อย่าประมาทจนเกินไปนะใจนะ คือสอนใจตนเองนะ ไม่ใช่ให้สอนคนอื่นให้สอนใจตนเองเมื่อสอนใจตนเองเราก็จะตั้งอยู่ในความไม่ประมาทสิ่งไหนที่เป็นคุณงามความดีเราก็จะทำสิ่งนั้น อย่างที่หลวงพ่อได้กล่าวว่าตายแล้วไม่สูญนี่แหละตายแล้วเกิดอีกนรกสวรรค์มีพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว กายแตกตายแต่วิญญาณเนี่ยไม่แตกนะ ไปปฏิสนธิไปหาเกิดที่อื่นอีก ถ้าเรามีบุญกุศลติดจิตติดใจไปจิตวิญญาณนั้นไปก็ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมไปได้ทั้งนั้น ถ้าเราใจตรงนั้นชำระกิเลสราคะโทสะโมหะออกแล้วใจตรงนั้นก็เข้าสู่นิพพาน ปรินิพพานไปเลยถ้าว่าใจหมดกิเลสนะถ้ายังมีกิเลสอยู่ก็เอา ไปเกิดเป็นพรหมไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาไปแต่ถ้าว่าใจตรงนั้นมีบาปเนี่ย เกิดขึ้นมาชาตินี้มิแต่ทำบาปอย่างเดียว พอออกจากชาตินี้ก็ตกนรกหมกไหมละไปเป็นเปรตไปเป็นสัตว์ที่เดรัจฉาน สัตว์ที่เดรัจฉานก็มีวิญญาณเหมือนกันนะไปเกิดเป็น นกหนูปูปีกได้ทางนั้นเพราะงั้นใจของเราเนี่ยเพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านมองเห็นแล้วว่า ใจของเราเนี่ยฝึกได้เนอะ ให้สั่งสมคุณงามความดีอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะ ต่อนนี้ไปรับพรนะตอนนี้อนุโมทนาให้พร